ขอสวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีกุมที่เคารพรักทุกท่านนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนตุลาคม 2567 เรามาดูกันว่าดวงวาสนาการงานการเงินและก็ความรักในตลอดทั้งเดือนตุลาคมนั้นมีเรื่องราวอะไรดีๆที่น่าสนใจและมีเรื่องอะไรที่ต้องระมัดระวังกันบ้างนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอยากจะขอกำลังใจจากคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านเลยนะครับช่วยกันกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับและใครสนใจตรวจดวงชะตากับผมแบบส่วนตัวนะครับหรือว่าต้องการที่จะบูชาวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงชะตาให้ถูกโฉลกตามพื้นดวงของท่านนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับในเรื่องของดวงวาสนาการงานชาวลัคนาราศีกุมนั้นนะครับท่านมีดาวพังคารเนาะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะหรือว่าดาวเจ้าเรือนการงานนั่นเองนะครับในช่วงของเดือนตุลาคมนะครับตั้งแต่วันที่1ถึง19ตุลาคมเนี่ยดาวพังคารจะสถิตอยู่ที่เรือนภพปุตตะนะครับทำมุมตีโกนส่องแสงถึงลัคนาของชาวลัคนาราศีกุมนั่นเองนะครับก็จะทำให้ในเรื่องของวาสนาการงานนั้นค่อนข้างดีเนาะนะครับหลายคนจะมีเรื่องของไอเดียความคิดนะครับเรื่องการวางแผนอยากจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะครับหรือว่าแบบช่วงนี้มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการได้ใกล้ชิดกับบริวารหรือว่าลูกน้องมากขึ้นได้ทำงานร่วมกันมีคนที่มีอายุน้อยกว่าเข้ามาร่วมช่วยในเรื่องของการทำงานนะครับแต่ทีนี้มันติดอยู่นิดนึงนะครับตรงที่ว่าดาวพระอังคารกับดาวพระเสาร์ทำมุมตีโกนถึงกันเป็นคู่แตกหักเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ที่บอกว่า เรื่องบริวารดีเนี่ยตอนนี้กลับกลายเป็นว่าไม่ดีเสียแล้วนะครับให้ระมัดระวังการกระทบกระทั่งมีศัตรูเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าไปด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเพราะดาว2ดวงนี้เป็นดาวคู่แตกหักกันนั่นเองนะครับและมาในช่วงของวันที่9ตุลาคมนะครับดาวพระเกตครับซึ่งเป็นดาววิญญาณธาตุเนาะได้โคจรมาทับเรือนการงานแล้วนะครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมจะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการทำออนไลน์นะครับหรือว่าเกี่ยวกับงานด้านต่างประเทศนะครับก็ถือว่าจะทำได้ค่อนข้างดีมีลูกค้ามาจากแดนไกลมีเกณฑ์เรื่องการเดินทางไกลในช่วงนี้โดยเช่นเดียวกันนะและมาในช่วงวันที่16ตุลาคมนะครับดาวพระศุกร์ครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่าผู้ใหญ่นะครับญาติพี่น้องจะโคจรมาทับเรือนกัมมะหรือว่าเรือนการงานนั่นเองนะครับทำให้เรื่องงานจะมีเกณฑ์ด้านชื่อเสียงความสำเร็จความโด่งดังหรือว่านะครับหลายคนหลายท่านมีเกณฑ์เกี่ยวกับการได้ทำโปรเจกต์งานอะไรบางอย่างแล้วมันจะสำเร็จดีและมันจะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับมีโอกาสได้โปรเจกต์งานใหญ่ๆเข้ามาหรือหลายคนนะครับมีโอกาสได้ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับการทำงานของท่านเข้าทางผู้ใหญ่จะดีมีผู้ใหญ่คอยแนะนำอุปถัมภ์ช่วยเหลือชาวลัคนาราศีกุมอยู่นั่นเองนะครับและมาวันที่19ตุลาคมครับอันนี้ไม่ดีละเนื่องจากดาวพระอังคารเจ้าเรือนการงานเนาะจะโคจรมาตกอริแถมยังได้มาตรฐานนิดนะครับดาวอ่อนแรงด้วยนะครับเหมือนกับไปอยู่ในบ้านของศัตรูยังไงไม่รู้เลยนะครับทำให้การงานช่วงนี้มีเกณฑ์ติดขัดมีปัญหานะ นะครับมีคนคอยขัดแข้งขัดขาพอสมควรนะครับแล้วก็ให้ระวังเนื้อระวังตัวนิดนึงเนื่องจากดาวอ่อนแรงอย่าทำอะไรใหญ่เกินตัวนะครับเนาะเดี๋ยวมันจะทำให้ท่านนั้นรู้สึกอึดอัดแล้วก็นะครับเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเอาดื้อๆนะครับเนาะอันนี้ก็ฝากเตือนไว้นิดนึงละกันซึ่งจะต้องระวังยาวๆนะตั้งแต่19ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยหลายคนมีเกณฑ์เกี่ยวกับการตัดสินใจเปลี่ยนงานย้ายงานแต่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งเปลี่ยนงานช่วงนี้นะครับเกณฑ์การเปลี่ยนงานมีอยู่นะในช่วงของปลายปีนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันละกันเนาะและมาในช่วงวันที่24ตุลาคมครับดาวพระพุธครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพมรณะนะครับก็จะโคจรมาทับเรือนการงานอีกนะครับเนาะอันนี้ก็จะยิ่งหนักเลยนะครับเมื่อกี้บอกว่าปลายปีเนี่ยนะครับบางคนอาจจะใจร้อนรอไม่ไหวแล้วนะครับด้านดีก่อนดีกว่ามาพูดถึงด้านดีครับมรณะมาทับเรือนกรรมะเนี่ยนะครับหมายถึงอะไรมรณะหมายถึงแดนไกลการเดินทางโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์เรื่องการเดินทางไกลนะครับงานต่างประเทศนะครับหรือว่าหลายคนก็มีโอกาสวางแผนเรื่องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องงานเข้ามานั่นเองนะครับถามว่ามันจะร้ายมันจะ เปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นไหมนะครับมันก็ค่อนข้างพูดยากเพราะดาวการงานจริงๆของท่านคือไปตกอริอยู่นั่นเองนะครับแถมยังได้มาตรฐานนิดด้วยเนาะแต่เนื่องจากว่าดาวพระพุธเนี่ยเจ้าเรือนมรณะมาทับเรือนการงานเนี่ยนะครับเขาเจอดาวพระศุกร์นะซึ่งเป็นดาวแห่งความสำเร็จนะครับ4 6 เป็นคู่ธาตุน้ำนะครับถามว่าเปลี่ยนงานแล้วจะได้งานเลยไหมอาจารย์ถ้าสำหรับคนที่ใจร้อนตรงนี้นะครับก็มีเกณฑ์ได้งานเหลือก็มีเกณฑ์ได้งานนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับหรือว่าการเดินทางไกลนะครับมาหรือว่าการไปทำงานต่างประเทศแดนไกลจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีหรือว่าเกี่ยวกับงานด้านออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงการพูดคุยเจรจาการใช้คำพูดนะครับจะเป็นผลสำเร็จดีนะครับเพราะว่า46มันคือคู่ธาตุน้ำเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องการพูดคุยนะครับพูดเพราะไพเราะนะครับแถมดาวพระศุกร์กับดาวพฤหัสเล็งกันนะครับ6 5เป็นคู่ทรัพย์คู่ปัญญาดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการเงินนะก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเรียกว่านะครับย้อนไปนิดนึงนะทำงานเกี่ยวกับผู้ใหญ่ครับนะเข้าหาผู้ใหญ่จะดีอุปสรรคปัญหาเจออะไรเข้ามานะครับปรึกษาผู้ใหญ่เข้าหาผู้ใหญ่ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองอันนี้ก็ส่งกำลังใจให้ชาวลัคนาและชาวราศีกุมทุกคนทุกท่านเลยนะครับชาวลัคนาและชาวราศีกุมนะครับในเรื่องการทำบุญเสริมดวงนะให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์เช่นโคกระบือปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับทำบุญในวันอังคารได้ยิ่งดีนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงเปิดดวงชะตาแนะนำบูชาเป็นพระราหูขอพรพระราหูบูชาพระราหูจะดีนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนะครับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยท่านมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการเงินและเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภเนาะตลอดเดือนตุลาคมนี้นะครับจะอยู่ที่เรือนภพพันธุเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะครับเกี่ยวกับการสร้างครอบครัวสร้างตัวสร้างความร่ำรวยความมั่นคงเนาะแต่เนื่องจากว่าดาวพฤหัสตั้งแต่ในช่วงวันที่3ตุลาคมเป็นต้นไปจนถึง13กุมภาพันธ์นะครับเรียกว่าจะมีการวิปริตครับเดินโคจรถอยหลังนั่นเองนะครับก็จะทำให้การเงินนั้นรู้สึกว่าจากนี้ไปเนี่ยเงินจะเข้าช้าขึ้นนะครับเกิดความรู้สึกล่าช้านะครับหาเงินค่อนข้างฝืดนิดนึงแต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยได้แต่ว่ามันเดินถอยหลังนะครับถ้าเปรียบก็เหมือนกับการที่เราเดินถอยหลังนั่นเองนะครับ ก็คือเราจะเดินเร็วเหมือนเดิมไม่ได้ละต้องค่อยๆเดินนะครับมีโอกาสสะดุดหกล้มได้ง่ายเพราะฉะนั้นช่วงนี้เก็บเงินไว้กับตนเองอย่าเพิ่งไปลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมไม่ค่อยดีอย่าให้ใครยืมเงินด้วยนะระมัดระวังกันนิดนึงเพราะนะครับเวลาทวงคืนจะทวงคืนได้ยากนั่นเองเนาะนะครับก็เป็นเวลาทั้งหมด133วันด้วยกันจนถึง13กุมภาพันธ์ปี2568เลยนะครับเพราะฉะนั้นดาวการเงินเดินถอยหลังแล้วก็ระวังเรื่องการใช้เงินของตนเองดีๆแล้วกันนะครับถามว่าถูกหลอกถูกโกงไหมไม่ได้ถูกหลอกถูกโกงนะแต่ว่าเงินมันจะเข้าช้าขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมเนาะของชาวลัคนาราศีกุมในตลอดทั้งเดือนตุลาคม2567ครับชาวลัคนาราศีกุมการทำบุญเสริมดวงครับไปทำบุญเกี่ยวกับการถวายสังฆทานให้มีพระพุทธรูปปางสมาธิถวายไปด้วยแล้วก็หาโอกาสไปกราบขอพรองค์พระแก้วมรกตหลวงพ่อโสธรนะครับตรงนี้จะช่วยเสริมบารมีนะครับด้านความสำเร็จเกี่ยวกับด้านการเงินเนาะนะครับส่วนวัตถุมงคลเสริมดวงครับผมแนะนำบูชาเป็นแก้วไหมทองเนาะนะครับแก้วไหมทองเป็นหินใสที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเชื่อว่าเป็นสมบัติของพระแม่ธรณีนะครับโบราณเขาบอกว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำเนาะนะครับหาเป็นแก้วไหมทองนะบูชาติดตัวส่วนใครสนใจวัตถุมงคลแก้วไหมทองเป็นจี้สร้อยห้อยคอนะครับรุ่นมหาโภคทรัพย์ครับสามารถแอด ID Line เข้ามาติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนะครับดาวความรักชาวลัคนาราศีกุมได้แก่ดาวพระอาทิตย์นะครับในช่วงของวันที่1ถึง17ตุลาคมดาวพระอาทิตย์จะสถิตอยู่ที่เรือนภพมรณะเนาะนะครับแถมยังเล็งกับดาวพระราหูดูเหมือนว่าด้านความรักเนี่ยจะลุ่มลุ่มดอนดอนมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งนะครับมีเรื่องของการไม่ยอมกันด้วยใครที่แต่งงานแล้วนะครับช่วงนี้ต้องระวังการทะเลาะนะครับซึ่งกันและกันเพราะดาวพระอาทิตย์คือแสงสว่างพระราหูคือเงามืดเล็งกันนะครับเรื่องของอุดมการณ์ความคิดเหตุผลไม่ตรงกันนะครับเอาแต่ใจหรือว่าบางทีมีความลับนะครับดำกับสว่างมาเจอกันมันหมายถึงอะไรหมายถึงว่าความลับจะถูกเปิดเผยนั่นเองนะครับทำให้ใครที่ไม่ซื่อสัตย์นะจะมีเกณฑ์ทะเลาะกันใหญ่กับคนในครอบครัวนะครับหรือว่าใครที่ซื่อสัตย์อยู่แล้วก็ช่วงนี้จะอารมณ์โมโหหงุดหงิดบ่อยนะอันนี้ก็ระมัดระวังไว้นิดนึงละกันจนกว่าจะผ่านพ้นวันที่17ตุลาคมเป็นต้นไปดาวพระอาทิตย์นะครับจะโคจรมาอยู่เรือนภพสุภาแล้วทำให้ความรักกลับมาดีครับใครที่มีแฟนแต่งงานกันแล้วทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้งก็จะกลับมาคืนดีกันส่วนใครที่นะครับโสดเลยช่วงนี้นะครับจะค่อนข้างมีเสน่ห์นะครับมีสง่าราศีนะครับมีโอกาสดีเลยแหละในด้านของความรักและมีโอกาสจะได้เจอคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ14เป็นคู่ประชาสัมพันธ์เรียกว่าเป็นช่วงของการ ทำความรู้จักกันทำความสนิทชิดเชื้อกันนะครับมีการพูดคุยกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นจากนี้ไปความรักจะดีหลังจากวันที่17ตุลาคมนั่นเองนะครับอันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านเนาะในเรื่องการทำบุญเสริมดวงนะครับอันนี้หาโอกาสไปทำบุญด้านแสงสว่างนิดนึงนะครับชำระค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟทำบุญในวันอาทิตย์ได้ยิ่งดีนะครับส่วนในเรื่องวัตถุมงคลเสริมดวงครับแนะนำบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์นะครับเป็นพุทธคุณสายขาวผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกแล้วเนาะนะครับสามารถที่จะแอด ID Line เข้ามาติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ